โอ้
นี่หลับของทานอย่างนี้ มาหลับเอาเงินเด้อบาทนี่
มึงดู <laughs> มึงดูเมียกับพี่น้องเอ้ยไปบอกบอกผัวนะขอขบุกขเบือไปขอทานมาว่าซั่นพายกระสอบหนึ่งลังกลมๆเฮาว่าเด็กน้อยได้ขี่รถลงมา
ปานนั้นสอบอันน้ำ
<laughs>
เอาน้ำเย็นลงมากิน
เฮ้ย ไอ้แป๊ะ
เฮ้อ
เฮาเห็นเป็นผัวอีซีถือเบ็ดไปใส่
อยู่ใจ
อยู่เซิงเฮือนอีตวน
เปิดไปผูว่า
เออ
อย่ามาแล้ว
หักๆกันไปใส่ผู้เดียว เออเออเอาขึ้นให้แล้วโลด ขึ้นให้ยายแปร
อัน เพิ่นสั่งเครื่องแล้วมันบ่ครบนั่นแหละ
เออคนสั่งเครื่องมันบ่ครบ
อืม
มันบ่ครบเลยก็
เลย
สามร้อยซาบ่เออ
โดยสามร้อยยี่สิบเพราะว่ามันบ่ได้
ขอบใจพ่อค้าหลายๆให้มีคนอุดหนุนหลายๆเออ
โอ้ย ขอบใจคือกันขอบใจอันผู้ที่อุดหนุนคือกันเนาะทั้งนั้นก็อยู่ดีมีแห้งเลย
ลูกสาวยายแปรทางฝั่งไทยอุดหนุนพ่อค้าบานามงเนาะ เอาส่งให้กินทั้งที่เลย
แม่น
ขอบใจหลายๆ เพิ่นบ่จักอัน <laughs> เพิ่นบ่จักทางเที่ยงนั่นยายแปรพี่น้องเอ้ยมันเพิ่นแชทถามเฮาว่าเออบอกพิกัดแหน่
มาเอายีมาถาม เพิ่นผู้อยู่ในหานเพิ่นบ่เห็น
ไผ
ยายอันนั้นเจ้าอยู่หั่นแหละ
นี่ข้าวเจ้านี่จ้างสิหุงกินของแท้เอาฉัน
อ๋อ เลยบอกว่าเอออยู่เหนือเนื้อเนื้อแล้วก็มีทางแหว่ลงไปว่ะ
เพิ่นสั่งแล้วมันบ่ครบ
ได้ยังไงเฮ้ย
นี่ใส่ขอ
อันคอยสั่งอันนั้นได้บ่ คอยสั่งน้ำเจ้าบ่ หอย แค่หอย หอยแมงภู่ บ่แม่นได้เหม็นไปอยู่ เฮ้ยเสียงฝนหรือเสียงหยังวะ
พ้นเลยน่ะ
คือเอิดเอิดบ่เฮ้ยใช้ได้ยังไงเฮ้ยให้เต็งเบิ่งนะ
แล้วก็
<coughs> อีซี ลาซาเมื่อได้นี่เมื่อได้นี่เฮาว่าสิบ่มาแล้วกำลังว่าสิเฮ็ดกินตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วเด้พี่น้องผู้ห้าโมงครึ่งแล้ว ผู้ดีใจเนาะลูกสาวซื้อแนวกินให้กินเนาะ
เออ
อื
ดีใจได้อันให้อยู่ดีไม่แห้งได้ฮะ
ม อืม
ให้ร่ำให้รวยให้ถือรางวัลก็ได้บ่ถือจักทั่ว
สาธุ โอ้งบประมาณหลายบาทเติบได้เนาะ ได้ยังแหน่อันนี้
พันกว่าบาทพู้นแหล้ว
พูนพันกว่าบาทพูนน่ะป้า
เขานะก็มันก็ทงมันทงทงนั่น
เออเพิ่นเอาข้าวเจ้ามาให้พ่อเพิ่น พ่อว่างหาเอาเฮาก็เอามาให้หลายเติบเด้หุงกินเบิดแล้ว
อุ้ยจำสิหุงยังอยู่
ยังอยู่
สิหุงนะฮะ
เออ ยังแหน่ซะตัวนี้
กระดูกหมูอันน่ะ
อื มอืมอืม
กระดูกอ่อนช่องทง
กุ้งบ่ได้กินเอาเงินคืนกุ้งบ่อยากงาม ตอนนั้นมาผัดสิมันอันนั้นเนาะ
มันบ่ตรงปกปานใด
แม่น
คันข่อยไปทันนะยังว่าเราไปเลือกเอา
อืมอืม
คันเราไปเลือกนะเราเบิ่งหลังมันแข็งๆกับหัวมันบ่เปื่อยนะโอเค
เอออ้าวคิดว่าสิได้กินหอยแมงภู่แล้วว่ะมื้อนี้เห็นนั่นพ่อค้ามาส่งของให้ยายแปรเป็นมื้อส่งของว่ะ
ผู้แลนำบ่ได้กิน
สิได้หายกูดาวแล้วมื้อนี้ผู้แล่นนำบ่ได้กินนี่
ผู้แลนำบ่ได้กิน
ฮิว
ผมเข้าไป
เฮาเก็บห้านนะสาวเมื่อเมื่อแนมว่าซั่น อ่ะ
ขุดจริงกับ
อืม พุ่นน่ะแดงมาเลยแต่ฝนสิตกแห้งอะไรนี่ก็คิดว่าฝนสิตกแล้วจังว่ามื้ออื่นกูจังสิไปสิ เจ้าบ่ได้มื้อหาอีแม่บ่เดี๋ยวนี้เพราะว่า
ก็ซื้อน้ำมันนะมากิน
หยัง เออน้ำหัวเสือดีแหละ ปาที มืดผ้ามืดฝนมาแล้วพี่น้อง มันมีสัญญาณอยู่บ่ในนี่นะ
ว้าวแล้วก็ไปเอางัวก็เด้อ
บ่เฮ้ยไปนำลูกเคยฮอดสายเห็นอยู่สาย
อยู่บ้านอยู่เฮือนหมดแล้ว
ว่าให้อีหลีบ่ให้อยากให้อีซีไปง้ออ่ะน่ะอีหลีบ่
บ่
ฮะ
บ่ จะให้อยู่
เพิ่นให้อีติ
เออได้ยินพ่อว่าให้อยู่ เขาก็บ่ได้ว่าให้พวกเมียไปง้อหรอก
อืม
เองว่ามือให้ขึ้นมาแรงตัวเองว่ะ
ฮะ ไผ ไผไผสามาส่ง
ไปชี้ลองเอา
อีซีเราไปเอา อีใต้หนาวมึงเอ้
ของ
ย
ผัวโทรบอก
คือมีโทรศัพท์โทรหากัน
มันก็ยืมของเขาหันอยู่คนเดี
เอาเบอร์ เออ
เขาก็ได้เฮ็ด
เออเออ
ลงไปแล้วมึงสิขึ้นมึง
สัญญาณบ่มีเนาะ
เออ
หรือบ่ขึ้นตัวเองว่ะ
มื้อหน้าก็ได้แสง
อย่าพูดจักตัวเองว่ะ
อันมันก็มีสองห้านน่ะสิมื้ออื่น มาอีก
อืม
แล้วจังว่าจะถามเพิ่นว่าเงินที่ที่ให้เอาของมาบ่หั่นนะ
จังหวะบ่ทันเมื่อหั่นใด
จังว่าบ่ทันมา
เออ <laughs> ก็นั่นแหละจังว่าแล่นมาน่ะ
เพราะว่ามันมีสองห้านห้านอันนี้ห้านมื้ออื่นก็มาอีก
อ๋อ
มันมีสามห้านในปากซองขึ้นไปขาย
นี่เงินก็ส่งคืนเลยแม่ท่านว่าจะเอาอันนั้นมากิน
เออ คันคันว่าเจ้าสิเอาก็ให้ลาเพราะว่าคันมื้ออื่นเด้
อืมเงินอีร้อยบาท
เพราะว่า
ว่าเนาะคันว่าเพิ่นว่าว่าให้เอาให้ก็เอาให้
ท่านว่าละเสียเงินไว้ใช่
อืม
อิงตาม
ใช่
อิงตามเลยเนาะแต่ว่าคันว่ามื้ออื่น คันว่ามื้ออื่นห้านเขาสิเปิดก็เสียมาให้อีก
ว่า
โอ้
เอาไว้ใช่ใช่
เออเพิ่นสิเอาไว้ใช้ว่าซั่น
อะ
อืมอืมไอ้ขอบใจหลายๆ
เออ
อันแล้วบัตรสิลม
พก มันคือมัดไปผู้เดียว
ไป
เอากัน
เออเฮ็ดหยังผู้เดียวถือเบ็ดถือกระปุกขี้กระเดือน
อย่ามัน เดี๋ยวไปใส่อยู่หน้ามันพอแล้ว
เออ บ่ อันลงไปถามจากปากลูกเคยเลยว่ามึงสิเมื่อหรือบ่เมื่อแล้วมันตอบเจ้าว่าแนวใด
มึงอายุมันว่า
หาว่ามาบอกเมียบอกเจ้าเมื่อคืนน่ะว่าสี่ห้าคืนเด้อสิมา
ก็บอก
เรื่องจริงบ่
เออ หาคืน ก็พอแล้วว่าลงไปน้ำมึงรู้ว่าฉากเรื่องเท่า
อืม
ลงไปน้ำแล้วมึงจะขึ้นบ่แม่ว่า
บ่มันลงมาเมื่อคืนบ่ได้ถามบ่ว่ามึงสิไปไสสี่ห้าคืนจังสิมา
มันก็ว่าพระมันก็ว่าอยู่ให้ส่วงใจซะก่อนทางอยากขึ้น
โอ้ กระวนกระวายเฮาเว้าแล้วกำลังตีแล้วมันบ่ได้ปาสีหากสิเว้าอยู่บ่ล่ะสิเว้ากันอยู่บ่ล่ะวันเสาร์น่ะ
เออเว่ากันกะอาแต่แม่มันมาสอนหาแล้ว
เฮ็ดมันแตกนะมันไปครบแล้ว
อืม
เขาเขาซ้ายเขา
ต้องว่าต้องได้เว้าเนาะ
เอออาแต่แม่มันหาแล้วมาเว้า มาสอนกัน
แม่กับพ่อ
เออ
อืม
แม่กับแม่แม่น้าเฮ้ย
เขาก็ไปเอาป้านั่นแหละมาเว้านำเท่าใดเขาก็ได้
เฮ้ย แม่หน้ากะ
ไปเอาป้ามาแล้วมันสิ
แม่หน้ากะ
มา
เราออกเป็นไหน
ห่วยก็เว้าเป็นเลยเนาะ
เออ
เออ
เว้า
เป็นแล้วเจ้าเขาก็เอาไปเอาป้านั่นแหละมาเว้า
พ่อนะว่าบ่เป็นพ่อนะ
อื
ทัดนำ
ม
เราบ่มักว่า
เฮาเลยเอิ้นเอิ้นถามเพิ่นว่าอ้าวแม่นบ้านได้อันน่ะสะเลงเง่งสะละง่างอยู่แท้เพิ่นก็ว่าจ้าจากบ้านนั้นเฒ่าเพิ่นน่ะได้ตอบมาอีกโอ้ยว่ะ
มาเอางัวก็ได้เนาะ
ไปไปไป
น้ำ
โอ้พี่น้องเอ้ยสิหกโมงแล้วตอนนี้ห้าโมงกลายครึ่งแล้ว งัวอยู่ไสเฮ้ย เออ อืมพันกว่าบาทพูว่าซั่น ดีใจน้ำยายแปรซ้ำสิกิน อันนี้ก็แส่ตู้แล้วคันกินบ่เบิดกันเนาะพี่อ้าย
อืม
พวกอั่วนี่ก็เอาไปแส่เด้อ อุ้ยเป็นตาแซ่บเนาะอั่วนี่เนาะเออ อันนี้เขาอั่วมักเครื่องอั่วทรงเครื่องนี่นะเราก็บ่ได้เคยได้กินจังเป็นรสชาติแบบใด เคยกินแต่อั่วอัน ที่บ่ได้แม่นมีศพแบบนี้
อืม
นึ่งข้าวสุกแล้วบ่ฮะ
แต่ว่าเรื่อง
อ้าว
พูดแบบนี้คือ
อืมฝนลมมาเลยแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้ว
ครั้งแรกว่าสิบ่มากำลังว่าสิเฮ็ดกิน เช้าเมื่อยเฮาแหน่ มื้อเดียวนี่เด้อ เออโทรหาเฮา กี้ว่ามื้ออื่นสิมา อืม อีซีลงไปเอาตอนใดพี่อ้าย
วางอย่างนี้วางสามโมง
มันลงไปเอาผัวมาแล้วมันกลับมาบ้านนาโมงอีกบ่
เออ
โอ
พอโทรมาแล้วก็รับหัวหรือกลับมาไป
้ เออเออเออกระเพาะขึ้นนะพี่น้องกินแกงหน่อไม้
มันมันมันจะปลาปลาเนี่ยแบบว่ามันไปติดมามันแนวมัน ปลา กันให้ปลากันก็ ดีกับมันถ้าปลาพัวก็จะเป็นบ้าลอกไปเรื่อยมานะ
ปลามันก็เลาะอยู่สั้นแล้ว
ลอกไปหันมานี่มันพัง
เออ
แนวเอาคือเก่าได้มันก็ได้
คันปลานะมันเลาะมันเลาะอีหลีอีซีน่ะ
มันก็ดีแล้วบ่ปลาวะ
อืม
ถ้ามึงมีอยู่น้ำพุงของมีผัวใครแน่มึงอยู่ว่ะ
เออ
บ่มีผัวเลยมีแต่เลาะกับเลาะเบิดให้กับบัตรเติมเงิน
เออ
จองมาน้ำมันรถ
เออ
อืม
ก็เลยพ่อแม่คิดไปคิดมาแหละเอ้า สู้กันไปอีกบ่
อืม
บ่ให้ป้า
แล้วมาไปหาเลาะเล่นชั่วงูมึงนั่นน่ะมันก็ลาแนวเฮ็ดกับคุมเสียเปรียบเด้นั่นเสียเปรียบว่ะ
แม่นเออ
ไปหันมาล่ำซ้ำแซะมึงคันบ่มีผู้มีผู้มีผู้มีผัวใครแน่กูมึงอยู่ว่ะ
อืม
ทั้งที่ดีแล้วมึงกูจะเอามาใส่มึงรุมใส่กันแล้วมันเข้าใจกันมันหนาว
คันสิป้าพาลูกสาวตัวเองกับบ่ดีคือว่า
อืมมันมีเรื่องขึ้นไปอีกตัวหน้าไปว่ะดูว่ะ
ป้าไปจะได้มันเป็นมีเรื่องมีราวอีก
มันเลยไฟฟ้าเลยว่ามันฟ้ายังไงว่าฟ้าเขามันมียากเลยว่ะ
อืม
คำว่าฟ้าเขาก็มีแนวช่วงแนวให้เขาได้ว่ะ
<laughs>
เออ
แม่นอยู่หั่นแหละ
เรื่องมากก็ได้ว่ะ สิ่งที่ขาดค่าขาดขาดกันไว้ว่า
อืมอืม
เขาป้าเฮานั่นเออนี่นี่นึงว่าเขานางนี้จากเฮานะ
อืม
เขายังมีสิ่งที่ได้
มาแล้วอัน คันอยู่ก็มาบ่อยากให้คือเก่านะบ่อยากให้ตีให้ขาบ่อยากให้ผิดให้เลวแหละ
เออว่าให้คือเก่าบัดนี้ว่าเขาก็ว่าสิเว้า
อยากให้เกรงใจพ่อเฒ่าตานายเวลา
โอ้ล้มเว้ากับดอกญี่ปุ่นแล้วว่ะ
เออ
คันมึงมาบ่ลันมาบ่เมื่อคันมาบ่เมื่อแล้วอยู่นำพ่อนำแม่กับน้องกับ
อืม
อยู่ลูกกับเมียตัวใดมีความอบอุ่นกว่ากันว่ะ
เออ
ผมก็คิดเอาเองว่ะคันว่าบ่เมื่อแล้วก็บอกพ่อว่า
เออเออ
พ่อจึงรู้จักว่าในใดก็ได้สิได้ สิไปน้ำตาลแล้วเนาะดอกว่าซั่นตัวว่ะ
อืม เออ
คันว่ามึงมาบ่เมื่อแล้วก็ได้ว่ะ มึงว่าดอกว่าอะไรวะเออแม่พวกเจ้าแล้วแล้วดอกว่าซั่นแล้วว่ะ
ทางนาบ่าพุทธว่า
เออทางนาวาหลานมึงมันบ่เป็นตาใช้เอาไว้ซั่นแล้วว่ะ
เออเออ เออ อืม
เมื่อทางที่ดีเมื่อ
อืมอืม
พอว่าว่านี่นั่นหายบาด
เพิ่นให้
เออ
<laughs> อี
ทางที่ดีเมื่อเด้อมาแรงนี่เด้อเอาเงินให้ร้อยนึง
หัวเด้อ
คันว่ามึงสิย่างเมื่อก็แล้วแต่มึงสิให้จ้างเขาให้เมื่อส่งก็แล้วแต่ว่าเมื่อเอาน้ำลังก็ได้ว่าเงินให้ร้อยนึงเอาว่ะ
เออ อืม เออเออ
อืม เงินร้อยนึงให้เพิ่นมา
อืม อย่าโทรให้เมียลงไปเอา
เออ
เอาอยู่เฮือนหม้องอันพ่อใหญ่ตายพุทธว่ะ
เออเออ
เออ อืม มีแต่ เบิ่งกันไปอีก
เมื่อเมื่อว่ะกูบ่ได้พ่อแม่บ่ได้สู้เอาสู้ได้สู้เฮ็ดเองสู้สู้ไปเองสู้
สู่กันไปอีกจักยก
อืม
เฮาน่ะว่าคนผู้เก่าน่ะผู้เก่าเฮาว่า
ย้อนว่านี่แหละคันบ่เปลี่ยนแล้วให้เปลี่ยนว่าคันบ่เปลี่ยนแล้วเฮานี่สิบ่สิได้กินทั้งทรงเลย
อืม อืม
ทั้งกินทั้งทรงได้ดอกไว้ว่านั่นเราได้บ่
เออ
เออคันเฮ็ดคือเก่ามาคือหลัง
อันนี้เฮาให้โอกาสบ่
เออแล้วก็ว่าแม่พวกเจ้าละดวงแล้วนะว่าซั่น
อืม
เฮ็ดจังได๋อุกใจแล้วทางนี้ว่าซั่นหลานบ่ฟังพวก
<coughs>
เฮ็ดอะไร เพราะว่าถ้าพุ่นก็สิใจขาดตายเลย
<laughs>
อุกใจมันลูก
อืม
บ่ฟังความนี่
แม่นแล้วนะ
คิดเอาแล้วว่าพ่อแม่ก็เพียงแค่แล้วพ่อแม่ก็สร้างความเดือดร้อนเป็นปวนใส่พ่อแม่แนวเห็นบ่แนวนี้
อืม
อันที่ดีเมื่อกันให้เปลี่ยนว่ะ
ได้ยินเมียเพิ่นว่าเอาเอ็มอันเอา เอ็ม พี สาม ไป
มันบ่ได้เอาไป
อืม
ป้าอยู่บนนอกขาวบนนอนที่มันหาบ่
อีสีบ่เห็นซะเนาะ
มันหาบ่เบิ่งไอ้ที่ก็ได้
อืม
ก็บ่ได้เอาไปดอกมันก็มารถไปมาป้าไว้มันก็ไปไหมบัดนี้นะ
อืมอืม
ผมอยากให้แล้วว่าซั่นซะบ่ว่าไผกันนี่ตึกกันได้นะ
อืม
คันว่าเมียก็เก่งกว่าเมียนี่
ก็ยังว่ามันซ้ำกันจักสิโทษไผ
บ่ฟังชูกูตัดสินให้ชูนี่มันพอกันว่ะ
อืม
ที่ว่าไผดีก็ว่าบ่ดีไผบ่ดีว่าเพื่อนดีว่าดีก็ว่าบ่ดีคือกัน
ก็เลย บงแล้วมันติงอยู่แงกๆ
เท่ากันว่ะ เมื่อเฮ็ดคือเก่ามาคือหลังกันเฮ็ดคือเก่าเด้เอาแนวนี้เด้บาดนี้ว่ะทั้งกินทั้งส่งเด้ดอกว่าแนวนั้นได้ว่ะ
อืม
บ่ให้มีหลายครั้งนำหลายเทื่อว่ะ
อืม
นำเทื่อเดียวเท่านั้นนะ
<coughs>
นำลูก
ความลึกๆบ่ได้เว้าสุดดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเออมันบ่ดีแล้วก็จบบ่ได้เว้าสุดเว้าเสียงดอกมันก็มีทุกคนแหละความลึกๆเนาะพี่อ้ายหากบ่ได้เว้าออกมา
อืม เออ เออนั่นแหละ อันนี้คือยังว่านี่แหละพ่อแม่มึงเออ
บ่มีไผรู้นำ มีแต่ซุมเฮาพี่น้องเอ้ย
สิไล่ทุกเรื่องนี้บอกลูกไปว่ะสิกินข้าวคำเดียวลูกมันบ่ได้แม่นว่ะ
ที่ผ่านมามีแต่ซุมเฮารู้ความลึกๆของยายแปรของอีสีแต่บ่ได้เว้าออกคลิปเบิดซุอย่างพันแนว
จังได๋ว่ะ อธิบายเอากันแล้วดอกก็บ่ได้ว่าเด้ว่า จะได้จึงมาข้าวดองยันว่าอยากให้มาให้ดอกครับหูน้ำว่ะ
อืมอีซีมันก็ยอมรับ
จะน้อยพอว่าโอ้ติกันนี่ดอกทั้งนั้นว่าบ่มาให้ข้าวให้ข้าวลูกเป็นอะไรมาอะไรหั่นนะ
อ่า แม่นนั่นแหละ
ก็บอกว่าฉันแล้วแม่ความดอกแล้วนะดอกว่า
อีซีมันก็ยอมรับเฮาน่ะซัวมันก็ยังว่าเด้ซัวสุดๆได้ละสาวเฮาน่ะซัวกว่าอีเอิ้น
น่ะ
มันยังฮู้ได้พี่อ้าย
นั่นแหละจังหวะ
มันฮู้ว่ามันซัวมันก็เฮ็ดฮู้ว่ามันเฮ็ดผิด
คันป้าผัวนี่ก็สิไปเตลิดเตลิดเลยสิเป็นบ้าไปเลยคือเก่า
คือเก่า
ทั้งที่ดีหรือบ่ให้มันเป็นอันนั้นบอกกับแม่เพิ่นว่าว่า
เป็นคือเก่า อืม
บอกกับพี่อ้ายว่าคืนนะ
แต่น้องก็บ่ได้ซอยหยังได้แล้วเนาะพี่อ้าย
เออ
มีแต่ซอยบอกซอยสอน
เออ
เออซอยส่งซอยยื่นแหละ
ตอนนั้นไรวะ
บอกสอนบ่ฟังเลยก็ว่า
ชุดแล้วเนาะ
เออ พูนผู้ๆไปเอา
ทั้งว่าเว้ากันว่าทั้งจะโลดให้พร้อมนี่แม่มันดีกันไม่เจ้าเนาะ
งัวกับลูกชายพี่น้อง เออเออ
บอกว่าเพิ่นว่าบ่บอกให้ฟังเบิ่งว่าผิดหรือถูกก็ได้
คนก็สิมา
ที่ผ่านผ่านมานั่นแหล้วว่าเฮ็ดเฮ็ดบ่แม่นเฮ็ดเลือดหน้ามาก็เฮ็ดมาแล้วว่า
แม่น
คันว่าไปก็มันหลายอันหลายแนวนะมึงมันซับซ้อนหลายแล้วมึงนั่นถึงสิเฮ็ดป้าผัวตื่มก็ไปสิแฮงมันก็สิในไปเรื่อยมึง
อืม
ทั้งที่ดีเนี่ยสร้างความอบอุ่นซะว่า
อืม
ได้ถูกต้องลองกันเว้ากันลองลอง
นั่นแหละ
ลงนำกันแล้ว
ก็
หักแพงกัน
สาเหตุก็มีเนาะที่บ่อยากให้ปะกัน
เดี๋ยวมันมันจะสิจบมือมันสิจบใส่กันให้มันละเอียดคักแน่ ใส่ขอของมันคักแน่บาดนี้จะสิได้
ที่ยายแปรบ่อยากให้ปะกัน ว้ายเว้าอีสีมันปะโดได้มันสอบ่มันเคยปะมันแหละ
อือ
<laughs> คนสองคนแล้วมันสอบ่ <laughs> ปะได้หวะ แม่เพิ่นบ่อยากให้ปะปะไปเพิ่นลูกยัน
อะไรมันอยากป้าเลยบาดนี้ แม่เนี่ยมันอยากให้ป้าบาดนี้แม่ก็อุกใจคือกัน
ปะไปเพิ่นยันลูกเป็นคือเก่าอย่ามันหนักกว่าเก่าหั่นติ
เออ พยายามมันนักคือเก่าคือเก่าอีกแล้ว
ว้าย
ไปขึ้นมาเลย
มันแก็บเข้าไปอีกว้ายแฮ่งหนักแล้วบาดนี้
แบบ
โอ้ปานนี้ว่าสิเบิดผลเนาะพี่อ้าย
อืม
มันคือแท้เทิงฟ้านี่พู้ต่ำลงต่ำลง
ข่าวแล้วคนอวยนะนี่นะ
คือนานมาแท้ว่าอีสีนี่วะปานนี้ว่า
คนอวยนะเนี่ยคนล่มเนี่ยล่มอวย
เออ เฮาเก็บห่านแป๊บเดียวละสาวสั่งให้มาไวๆ
มันช้าเนี่ยก็ไปวังเลยนะว่าซั่นซะ
เมื่อยไวละสาว
เออเพ่งนี่แหละเพ่งนี่เอามันช้าเนี่ยก็ไปวังเลยคนเนี่ย
โดย
ล่มอวยเลยนี่
อืม สิเกี่ยวข้าวมื้อได้ส่งข่าวหน่อยเด้อ <laughs> สองไห้นี่ <laughs> โอ้ย
เดี๋ยวผู้จะมีผู้นายใหญ่กันอยู่ ผู้จะมี
บ่
เขาจูงนี่นะ
ทงนั้นซ้ำได้เลยพี่อ้ายทงพุ่นน่ะ
มันก็รุ่นนี้แล้วนี่
เออขาวๆเนาะ
เออขาว
อืมอืมอืม ก็แม่นใส่ขาวอันนี้ก็ดีอีกแบบนะเนาะพี่อ้ายเนาะตัวมันสิสุกนะ
ถ้าข่อยว่าใส่โบราณเขาสูงนะใส่เขาเตี้ยเน้นเขาเตี้ยลาย
เออ <coughs>
เขาเป็นชาลวดพอเลียวแล้วกันเขาเตี้ยนี่ก็ได้ลวดวัดสองสามทงก็เลย
อืม เอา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  มื้อเช้าน่ะก็แม่นกินข้าวบ่อีสีเอาไปผูก พ่อค้าบ้านนาโมงพี่น้องผัวในครูสอนอนุบาลในโรงเรียนติดเฮือนเฮาอะไรเนาะเพิ่นขายของออนไลน์อาหารสด อืม
ได้นะเนี่ย
เอาแล่นเลยพี่น้อง
ห้องไหมห้องไหม
อื ฝากไว้ <laughs> กินเรียบร้อย เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สบายดี ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน อืม แล้วพอจะยิ้มเป้อยิ้มเป้ออีซีก็ได้ <laughs> ฮิว กรรมคู่กรรมคู่เวร พี่น้องเอ้ย